กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่ สิบเก้า รหัส สามแปดหนึ่ง พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตวา ปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเม สิทธิลาภังช นาย ชนาเยมณีจินดาปิยัง จะ ทานังสัพเพเชนะพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธ เตเชนะโสทินา นสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหุปัสสมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพ พะยังวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควันโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัส ทัสมิงกินเนวาทัตตา ปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเตสกตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริ ลาหุปะสมานังธัมมะเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินา นสันตุปัทวาโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังสาทังสโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เสถิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพเชนะพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตมังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริ ราหุปะสมะนังธัมมะเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสเพ พยาวู ปะสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินา นสันตุปัทวาสเพ โรคาวูปะสเมนตุเต